วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พรรคภูมิใจไทยค่ะ จัดประชุมใหญ่ประจำปี และในวันนั้นมีการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคครั้งใหญ่ ดันคนรุ่นใหม่ สิบหก คนขึ้นแท่นผู้นำสายเลือดใหม่ของบ้านใหญ่ เขาเรียกกันว่ายังเติร์กสีน้ำเงิน คนรุ่นใหม่จากบ้านใหญ่บุรีรัมย์ที่ไม่ได้ขึ้นมาเพราะเป็นลูกใคร แต่เพราะว่ามีของให้พรรคเห็น และคำว่ามีของนี่นะคะ ก็ไม่สามารถพูดขึ้นมาเองได้ ประชาชนค่ะต้องเป็นคนค้นหาเองว่าเรามีอะไร ในขณะที่พ่อของเขาเนวินชิดชอบขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อมดของการเมืองสายอนุรักษ์นิยม ไชยชนกค่ะกับนิยามตัวเองใหม่ว่า เขาไม่ขอเลือกข้างอุดมการณ์แต่ขอเลือกข้างประชาชน ไชยชนกให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ไทยว่าภูมิใจไทยค่ะไม่ได้เป็นแค่พรรคอนุรักษ์นิยมอย่างที่คนเข้าใจ แต่เป็นพรรคที่สามารถเป็นได้ทั้งอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยม ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนในเวลานั้นต้องการอะไร การเมืองแบบนี้ไม่ได้สร้างจากสูตรสำเร็จค่ะ การเปลี่ยนผ่านไม่เคยง่าย แต่ถ้าคุณฟังเขาให้จบคุณจะรู้ว่าไชยชนกไม่ได้มาสานต่อเงาพ่อ แต่เขากำลังสานต่ออนาคตที่ต่างไปจากเดิม